แพลว ตอนนี้เรา
กำลังรอ
สายไปกี่นาทีแล้ว
โอ้โห
48 นาที
48 นาทีปอ
หมายถึงที่เราสายกันเองนะยังอันนี้ยังไม่สายกับปอนะ
เออที่เราใส่กันเองยังไม่ลงมาปอ
เออ
ปอขอโทษไปล่วงหน้าเลย
เดี๋ยวเราจะซื้อเบเกิลอร่อยๆไว้ให้นะ
คืนก่อนที่จะไปเที่ยว ก็คือว่าปอทักมา ตอนตี 1ใช่ทุกคนมันคือตอนตี 1ที่ปอทักมา เพราะว่าปอไปเห็นคลิปเบเกิลครีมชีสมาใน TikTok ปอก็บอกว่าหิ้วมาให้กูหน่อย หิ้วมาให้กูหน่อยหิ้วมา
ปอเห็นนั่นไหม เรากำลังจะไปซื้อโอบงแตงให้ปอแล้วนะ รอก่อนนะ
นี่ปอเราได้มาแล้วนะเบเกิลครีมชีสเราจะไปให้ปอแล้วนะดีใจไหม ปอบอกว่าเดินลงบันไดเลื่อนแล้วเห็นปอเลย ถ้าไม่เห็นปอนะ ถ้าไม่เห็นปอนะก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก จริงๆโมกี้เหมือนแบบเหมือนโมกี้แบบ อะไรไม่รู้เลยเท
สวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะที่ได้เบเกิลแล้ว
ดีใจมาก คือแบบว่าเพราะอันนี้เลย
ตอนนี้เราอยู่สถานีวัดมังกรแล้วนะคะ
แต่ว่าขึ้นผิด
แล้วก็หลงแล้ว ยังไม่ทันไปไหนก็คือหลงแล้ว งงมาก
ขึ้นผิดทางนะคะ
สวัสดีโลกภายนอกหลังจากอยู่ภายใน MRT มานานนับปีนั่นคือชานมพุดดิ้งของปอปอ และนี่คือชานมฮ่องกงจะไต้หวันมา <laughs> ของเราเองนะคะ
คือมันอารมณ์ดี
สวัสดี คนนี้คือวุ่นวายกับการถ่ายรูปมาก เขาถ่ายรูปไม่หยุดเลย
วันนี้มาเพื่อกินนะคะหนึ่งกินสองถ่ายรูปอุ๊ย
ดูครับ
ในเบื้องหลังวอล์กมึง
เหตุผลที่เขาทำมาร้อนมากอะ
เพราะว่า
เหตุผลที่เขาทำมาร้อนมากเพราะว่าเราถ่ายรูปกันอยู่
ได้
ร้อนไหม
ได้ละเออเออเออ อืมอร่อย
อืมอร่อย
ตรงกลางคืออะไรวะ อืมเดี๋ยว
แป้ง
ตรงกลางคือกุ้งกุ้งตัวแค่นี้
ไหนดูดิ
ไม่เหลือ เดี๋ยวมึงเห็นกุ้งไหม
แต่มันอร่อย ไม่เป็นไร
มันอร่อยแต่มันแบบกุ้งตัวแค่นี้ค่ะ อ่ะ
ไหน
ไหนโชว์กุ้งเลย จะ challenge กันนะคะ เราจะมา challenge กันว่าเราสามารถกินได้หมดไหมในหนึ่งคำหนึ่งสองสาม
ร้อนนะ
ส่วนอันนี้ก็ ลองค่ะ
เราต่อกันด้วยอาหารอินเดีย
เนื้อหมดไหม
เจ้าของที่อ่ะ
ไม่สนใจเลย
นอนแบบไม่สนใจใครทั้งนั้น
ขอถ่าย
จะนอนตรงนี้ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่แต่ว่าเพื่อนจะด่าแล้วเพราะว่าหลงทางไม่ไหว นี่คือราชมา เหมือนกินนมข้นหวานนะมึง
แล้วอร่อยไหม อร่อยก็ได้
วันนี้นะคะเราก็คือพาเพื่อนหลงแบบไม่น่าให้อภัยค่ะ <laughs> เพื่อนจะหยุมหัว
จะเดิน5 ก้าวแต่เราเดินขวาค่ะเดินประมาณ500 ก้าว
<laughs> วนประมาณ10 รอบ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เรามันเป็นคนหลงทิศค่ะ มันเป็นทริปถ่ายรูปจริงๆแบบว่าจะลง MRT แล้วตรงนี้คือ MRT แต่ว่าเราขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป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  ยาก บ้านกันเพื่อน กลับบ้านกัน ตอนนี้เรา bye bye กับปอยแล้วเพราะเราลงก่อน
ใช่
นี่
เราเหลืออยู่สองคน
เราจะไปขึ้น BTS กลับบ้านกันต่อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม